สวัสดีค่ะ วันนี้พามาทาน พันปลานะคะ ที่เมืองลาวเขาเรียกพันปลา ที่บ้านที่บ้านเราก็เรียกเรียกปลาเผา เป็นปลานิลนะคะ ที่อยากให้เห็นก็คือน้ำจิ้ม น้ำจิ้มไม่เหมือนบ้านเรานะคะ น้ำจิ้มของเขาจะใส่ปลาร้าแล้วก็ รสชาติไม่เหมือนนะคะ รสชาติไม่เหมือนปลาเผาที่บ้านเราอะค่ะ เครื่องปรุง เครื่องปรุงนะคะ เดี๋ยวจะกินให้ดูแล้วกันว่าทำยังไง เออที่สำคัญ กะหล่ำปีเขาจะนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะกินให้ดู แล้วก็ใบชะพู แบบนี้นะคะ ใส่ปลา แล้วก็มีขนมจีนนะคะ ใส่เครื่องเคียง เอ๊ะมีตำแตงด้วย ใส่มะเฟือง ใส่ตะไคร้ ข่า ถั่ว น้ำจิ้ม ผักชีลาว อร่อยมาก ลองกินตำแตง ปลาตัวนี้ราคา ราคาเท่าไหร่นะคะ เจ็ดสิบพัน เจ็ดสิบพัน เจ็ดสี่แปดก็ตัวหนึ่งประมาณเกือบสามร้อยบาท ตำแตงจานละสิบพัน ที่สำคัญนะคะ นี่เรามีตัวนี้ช่วย
บ่เปิดพัดลมบ่
ไม่ค่ะ
มันจะสุกแบบนี้เนี่ยก่อนบ่อยากตำให้นะ พอดีกิน
มีมะม่วงโชคอนันต์ด้วย ที่จะแนะนำนะคะ ก็คือชา ชานพเก้า ชาสมุนไพรนพเก้า ถึงแม้จะกินมากแค่ไหนก็ไม่กลัวนะคะ ชาตัวนี้จะช่วยเรื่องลดไขมันนะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ กำลังหิว วันหน้าจะมาจะพาไปไปกินร้านอื่นอีกนะคะ สวัสดีค่ะ